มาต่อกันเลยค่ะ ในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนเลยค่ะ ดาวพระอาทิตย์เดินเข้ามาอยู่ในเรือนอริอ๋อแล้วพระอาทิตย์เนี่ยเขาเป็นดาวอะไรสหัชชะอริ แต่อริเป็นเกษตร อืมมันหมายความว่าสหัชชะอริก็คือว่า connection เอออาจจะมีบางสิ่งบางอย่างมาทำให้คุณเนี่ยต้องไปช่วยเหลือเขาอ่าหรือตัวเขาเองมา support คุณก็ได้ในการกระทำเช่นนี้ มันทำให้เมย์รู้สึกว่าฉันไม่ได้ทำงานคนเดียว ฉันไม่ต้องคิดคนเดียว ฉันไม่ได้อยู่คนเดียว ดาวการงานของเมย์เองเนี่ยในเวลาเนี้ยพิมพ์ต้องบอกว่าเดินเด่นแล้วเดินดีนะ มาอยู่ในเรือนการเงินได้ตำแหน่งมหาอุดด้วย เพราะฉะนั้นในเวลานี้คุณจะมีพวกพ้องมากขึ้น คุณไม่ได้สู้คนเดียวอีกต่อไปแล้ว ไม่ว่าคุณจะทำงานอยู่ในอาชีพใดก็แล้วแต่ต่อให้คุณขายของอยู่ในพื้นที่ของคุณ คุณก็จะได้ลูกค้าประจำ ได้ลูกค้าที่คอยสนับสนุนคุณ คือมันเป็นความอบอุ่นน่ะ เออ มันเป็นความอบอุ่นในเรื่องที่เกี่ยวกับการทำงาน เมย์ก็จะรู้สึกเลยว่าทุกอย่างมันเริ่ม happy ขึ้นนะ มันเริ่มมีแสงสว่างเริ่มดีขึ้น เมื่อก่อนฉันคิดว่าฉันเนี่ย เอ่อ พูดไปเถอะไม่มีคนฟังหรอก ฉันทำไปเถอะไม่มีคนเห็นหรอก คิดไปเองทั้งหมดเลยค่ะที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นวันนี้แล้วก็โขกหัวตัวเองหนึ่งทีก่อน แล้วก็บอกว่ามีคนรักเมย์เต็มไปหมดเลย อ่า วันนั้นวันนี้คุณเริ่มรู้แล้วว่าทุกคนที่อยู่รอบข้างคุณ หรือแม้แต่ลูกค้าที่คอยติดต่อที่คอยสนับสนุนคุณ ทุกคนมีสิ่งดีให้กับคุณ วันนี้โลกเปิดฟ้าเปิดให้กับตัวเมย์แล้ว เมย์มีเสน่ห์กับคนรอบข้างมากๆเลย รักษาความสัมพันธ์แน่นๆแฟนๆแบบนี้ไว้นะจ๊ะ อืม นะ